เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเรื่องของวิธีการประกอบตัว Module Wi-Fi และ Module 3G ของเครื่อง Gigabyte EL-20 นะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะได้รับและต้องใช้ทั้งหมดนะครับ ก็คือจะมีไขควงแฉกหนึ่งอันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่อง EL-20 ของ Gigabyte นะครับ แล้วก็จะมี Module ที่เป็น Wi-Fi นะครับ กับ Module ที่เป็น 3G นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสา สัญญาณของตัว Wi-Fi Module กับ 3G นะครับ จะมีทั้งหมด 3 เส้นแล้วอันนี้จะเป็นเสาอากาศนะครับจำนวน 3 ชิ้น แล้วก็จะมีชุดแหวน กับแหวนรองมาให้ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ทั้งหมดในพอเราแกะกล่อง ของอุปกรณ์ออกมาเราจะได้ตัวเครื่องออกมาอย่างนี้นะครับ เรามีน็อตที่จะต้องถอดในขั้นตอนแรกทั้งหมด 3 จุดนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น 3 จุด ตรงนี้นะครับด้านฝั่งนี้ แล้วก็ด้านข้างอีก 2 จุด จุดละ 2 ที่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำจริงกันเลย ก็คือ ไขน็อตทั้ง 3 จุดนี้ออกมาก่อนนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับ ก็คือเรื่องของการใส่ Module ตัว Wi-Fi และก็ 3G นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว Module Wi-Fi กันก่อนคือตัวนี้นะครับ จะเป็นอันเล็กนะ Wi-Fi นะครับ โดยจะมีน็อตตัวเล็กอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งให้เราทำการขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ
แล้วตอนแรกมันเป็นมาก เกม อะไร เป็นเกม จริงเหรอ ก็แบบโลโก้เหมือนในเกม
หลังจากนั้นเราเอา Module Wi-Fi นะครับเฉียงประมาณ 45 องศาดูช่องบากตรงนี้ให้ตรงกันนะครับเราเสียบเข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปจนสุด จากนั้นเรากดมันลงเบากดเอาลงมาเบาๆนะครับ จะสังเกตว่าช่องตรงนี้นะครับ ช่องที่ใส่น็อตกับบนบอร์ดเนี่ยจะตรงกันนะครับ
เป็นอาราบัตเลย
หลังจากนั้นเราก็เอาน็อตตัวที่เราขันออกเมื่อกี้ครับเข้ามาใส่ ขันยึดกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ
เคี้ยวมากเข้าไป
อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นเรื่องของการใส่ Module ที่เป็น Wi-Fi นะครับ คราวนี้มาต่อกันที่ Module 3G ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวยาวกว่านะครับสล็อตที่ใส่จะอยู่สล็อตสีขาวด้านบนตรงนี้นะครับ โดยมีน็อตตัวหนึ่งยึดเหมือนกัน นะครับ ขั้นตอนเหมือนกันเลยคือขันน็อตตัวที่อยู่บนบอร์ดตัวนี้ออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเอาหัวเชื่อมต่อนะครับ เสียบเฉียงเข้าไปที่45 องศาเหมือนกันนะครับ แล้วก็กด ลงบนสล็อต ตัวน็อตเนี่ยจะมีให้ยึดเหมือนกับตัวที่เป็น Wi-Fi ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมเมื่อกี้เลย เห็นว่าตัว Module Wi-Fi กับ 3G ตัวนี้ถูกประกอบอยู่บนเมนบอร์ดเรามาดูเรื่องของการใส่สายสัญญาณของ Module Wi-Fi และ Module 3G กันนะครับ Module Wi-Fi เนี่ยจะใช้สายสัญญาณที่เป็นสีเทา2เส้นอย่างนี้นะครับเชื่อมต่อเข้าไปที่ connector ทั้ง2จุดของ Module Wi-Fi นะครับ คือการใส่ก็คือพอใส่เข้าไปกับ connector เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีเสียงดังกิ๊กขึ้นมานิดนึงก็คือ connector ถูกใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ สายสัญญาณก็จะเสียบไว้อยู่ในรูปแบบอย่างนี้นะครับ คราวนี้ตัวสายสัญญาณของตัว 3G Module เนี่ยจะเป็นเส้นสีดำเส้นหนึ่งนะครับวิธีการเชื่อมต่อเหมือนกันเลยนะครับก็คือที่ 3G Module เนี่ยจะมี connector อยู่3ตัวนะครับให้เราต่อที่ connector ตัวบนสุดตัวนี้นะครับ จะมีภาษาอังกฤษเขียนว่าเป็น connector ของ WAN นะครับ วิธีต่อสายสัญญาณเหมือนกับตัว Wi-Fi Module เมื่อกี้เลยนะครับก็คือใส่เข้าไป connector มีเสียงดังกิ๊กนิดนึงนี่คือเรียบร้อยนะครับทั้งหมด3เส้นนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการใส่หัวเชื่อมต่อเสาอากาศนะครับเข้ากับตัว body case ของตัว Gigabyte นะครับก็คือ สายเส้นสีดำที่เป็น 3G นะครับเราเสียบเข้ากับตัวรูตรงกลางตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่เป็นสีเทานะครับที่เป็น Wi-Fi นะครับจำนวน2เส้นเราจะเสียบเข้ากับ2รูซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ อันนี้พอเราเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยหัว connector นะครับก็จะโผล่ออกมาทั้ง3เส้นนะครับ ของตัว Wi-Fi แล้วก็ตัวที่เป็น 3G Module อย่างนี้นะครับ พอเราเสียบเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานะครับทำการ ประกอบเครื่องนะครับกลับลงไป นะครับโดยวางฝาตัวนี้ครอบกลับลงไป อย่างนี้นะครับโดยให้ตัว body ข้างหน้ากับฝาเคสนะครับตรงตามเหมือนเดิมนะครับก็จะมีหัวตัวนี้โผล่ออกมา อยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาตัวฝาปิดตัวเล็กที่เราถอดทีแรกตัวนี้นะครับ ประกอบกลับเข้าไปโดยดูให้ช่องของพอร์ตตรงกันอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปตรงๆ นะครับ แล้วก็เราก็จะมาทำการใส่ ตัวแหวน นะครับ แหวนรองกับตัวแหวนตัวนี้นะครับเพื่อที่จะ นะครับเพื่อจะทำการยึดไม่ให้ตัวหัวเชื่อมต่อมันขยับ โยกไปมานะครับทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง3หัวเชื่อมต่อเสาอากาศเลยนะครับ พอเราได้ใส่ตัวแหวนรองกับตัวแหวนยึดตัวนี้เรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะเอาตัวเสาอากาศนะครับจำนวน3เสาที่ได้มานะครับหมุนเข้ากับ ตัวหัวเชื่อมต่อเสาอากาศตรงนี้นะครับ ซึ่งเสาอากาศตัวนี้เราจะสามารถปรับเลื่อนหมุนทิศทางตรงนี้ได้นะครับเราก็ปรับ นะครับ ปรับให้มันมาอยู่ด้านบน อย่างนี้นะครับได้ นะครับอันนี้ก็คือ ขั้นตอนเรื่องการประกอบตัวหัว connector ที่จะเอาเสาอากาศเข้ามาเชื่อมต่ออีกทีนึงนะครับเมื่อเราทำถึงขั้นตอนตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะประกอบน็อตเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ โดยประกอบเข้าไปทั้ง3จุดที่เราขันออกมาในตอนแรกสุดเลยนะครับ ก็คือด้านข้างนะครับ2จุดจุดละ2ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นด้านพอร์ตที่เป็นด้านหลังตัวนี้นะครับ3จุด นี้ก็จะเป็น ขั้นตอนทั้งหมดในการประกอบ Module Wi-Fi และ 3G ใส่ในเครื่อง Gigabyte EL-20 นะครับ